ครับผมถ้าเรามา บ้านอีต่องตำบลปิล็อกนะฮะ สิ่งนี้ฮะ ถ้าเราไม่ทำถือว่ามาไม่ถึงนะครับก็คือตรงนี้ครับผมนี่ฮะ เนี่ยเราต้องมาทำตรงนี้ฮะคือ การมาห้อย ป้ายนะฮะ ห้อยป้าย
เราไปซื้อปะ
แต่ว่าตอนนี้เขาลื้อนะฮะเขาลื้อสะพานออก ปกติมันจะอยู่ตรงนั้นฮะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ
เราไปซื้อปะ
แต่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เขาให้ห้อยตรงนี้ไว้ก่อนฮะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขากำลังปรับปรุงแล้วเขาจะ กำลังไปยังไง เขาปรับปรุงแล้วเขาเดี๋ยวเขาจะเอาไปห้อยที่เดิมเขาบอกอย่างนั้นนะฮะ เขาถามคนพื้นที่เขาว่าอย่างนั้น
ไป
นี่ฮะบางคนก็มาห้อยตรงนี้นะฮะ แต่ปกติเขาจะห้อยกันตรงนี้นะฮะ นี่ฮะที่เขาห้อยนะฮะ นี่ครับตรงนี้ครับเขาเพิ่งทำใหม่เขาบอกว่าเขาเพิ่งทำใหม่เสร็จนะฮะ
เอ้าฝนตก
เอาเพิ่งทำใหม่แล้วก็ห้อยได้เลยนี่ ตอนนี้ วันที่
โอเคออก
6 มิถุนายนนะฮะ เริ่มห้อยได้แล้วนะฮะเห็นไหมฮะ เริ่มมีคนมาห้อยแล้วนะครับ
ไปตรงนี้ไหมเรา
โอเคเดี๋ยวเราลองไปถามว่าเขาขายอะไรยังไงนะฮะ แล้วห้อยอะไรยังไง นี่ฮะแม่ค้า
ที่เขาให้ห้อยไป
ขายตรงนี้นะฮะ ใช่ไหมอ๋อนี่ถั่ว อ๋อนี่ไง
ไป
นี่ไง ใช่ไหม
อืม
นี่ อ๋อป้ายนี้20 บาทนะฮะ เอาแบบไหน
เอาสองอัน เอานี้เอานี้กับอันนี้
นี่อันนี้สองอัน เขียนเลยใช่ไหม ป้ายละ20 บาทนะเราเขียนเองนะฮะ โอเค ถ้าเราเขียนแล้วไปห้อยตรงนี้ไหมฮะหรือตรงไหน อ๋อตรงที่เป็นไม้ไผ่นะเนาะโอเคครับผม
ตรงที่มีป้ายเขียนว่าสะพาน ตรงนั้นเลย
อ๋อ โอเค
มีที่นั่งเขียน
จะห้อยตรงสะพานเหมืองแร่นะฮะเดี๋ยวเราขอเขียนแป๊บนึงนะฮะ ครับตอนนี้เราเขียนแล้วนะฮะ เขียนเสร็จแล้วนี่ฮะเราจะมาห้อยตรงนี้นะฮะสะพานเหมืองแร่นะฮะ สร้างมาปี2482ครับ อ่ะไป
ตรงเขาเรียก
เดี๋ยวเราถ่าย เนี่ยเขาก็จะมาห้อยเต็ม มีสองฝั่ง เดี๋ยวขอห้อยแป๊บนึงนะครับ ห้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะฮะ นี่ครับ สองฝั่งนะครับ ก็เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ